อีหล่าแซ่บอยู่บ่ อ๋อ อีหล่ากินข้าวเองละเด้บาดนี้หมู่เจ้าขา อีหล่ากินเองแล้ว อีหล่ากินข้าวเหนียวแม่นบ่ อีหล่าอยากเป็นคนอีสานเนาะ คนอีสานกินตำบักหุ่งเนาะ ข้าวเหนียวเนี่ย อีหล่าบ่เห็นซั่นบ่นี่ข้าวเด้นั่น นี่ข้าวเด้นี่นั่นๆข้าวเด้นี่ เห็นบ่น่ะ นี่ก็ข้าวเด้น่ะ อีหล่าแซ่บแม่นบ่ แซ่บหลายเนาะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นั่งดีๆติล่ะ นั่งดีๆแหน่ เออนั่งแนวนั้นแล้ว กินข้าวบาดนี้เนาะ แซ่บแม่งเนาะ ข้าวเหนียวนี่แซ่บแม่นบ่ กินข้าวเหนียวแล้วก็แล้วเนาะ อีหล่าอยากกินข้าวเหนียวติกะซั่น อีหล่าตื่นขึ้นอีหล่าให้อยากกินข้าวเหนียวเลยแม่นบ่ ฮะ ได้ข้าวหยังนี่นี่วางอยู่นี่ แนมบ่เห็นซั่นบ่ น้องเนยกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้หนูจักขวบแล้ว หึ1 ขวบครึ่งเอ้ยแม่น1 ขวบ 1 เดือนเนาะ1 ขวบ 1 เดือน ให้กินข้าวเองแล้วเนาะบาดนี้เนาะข้าวติดปาก เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ฮะ กินข้าวติล่ะอย่าคาแต่เบิ่ง ข้าวออกจากปากแล้วนั่น เคนเอาออก อย่าทำให้น้องอย่างนั้นดิ ให้น้องกินข้าว มาทำอย่างนั้นทำไมเนาะ เอาออก กินข้าวละ กินข้าว อ่ะนี่ อ่ะ กินแล้ว นี่ กินข้าว คนกำลังกินข้าวดีๆ มาหาเฮ็ดแนวนั้นเด้อ ให้น้องกินข้าวซะก่อน เวลาน้องกินข้าวอย่าเฮ็ดแนวใดที่น้องอันนี้ นะ บอก FC แน่นั่น นี่ FC นี่ แซ่บค่ะ บอกจั่งซี้ติล่ะ มากินข้าวเหนียวนำหนูเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆ เนาะ ยัดเอา ยัดเอานี่มันเคี้ยวบ่ล่ะ หย่ำบ่ล่ะล่ะ กินข้าวแล้วให้อ้ายเล่นนำเนาะ แซ่บบ่ เอ้า อย่ากินถ้วยติล่ะล่ะ เนย อ่ะ ถือไว้ดีล่ะ อ๋อ ไหนข้าวตัวนี้ หึ ข้าวมันมาเหี่ยอยู่นี่ ได้ข้าวนี่ล่ะ อ่ะ กิน ใกล้สิอิ่มแล้วบ่ หือ ยายตวดกินข้าวติ อ๋อ ว่าแม่นยายตวดบาดนี้ พุ้นน่ะ หน้าผากมีแต่ลาย หน้าผากกับแขนมีแต่ลายอูเนาะ นอนตื่นใหม่แม่นบ่ อีหล่าแซ่บเนาะ อีหล่ามักข้าวเหนียวติ อีหล่ามักข้าวเหนียวเนาะ นี่แนมเบิ่ง FC เพิ่นนี่ เนี่ย เนยนี่ นี่ เออ FC เพิ่น เออ เออ บอกเพิ่นแหน่ว่าแซ่บเด้อ ว่าจั่งซี้ นี่แนมเบิ่งนี่ นี่ นี่ เออ แซ่บเด้ หนูแซ่บ หนูกินข้าวแซ่บแซ่บ เออ โอ้ นั่นแล้ว นี่ บอกเพิ่นแหน่นี่ นี่ บอกเพิ่นนี่อร่อยเนาะ แนมเบิ่งเพิ่นนี่ เออ เพิ่นเบิ่งเฮาอยู่ เฮาก็กินให้เพิ่นเบิ่งเนาะ กินหลายก็โตใหญ่เร็วเนาะ กินหลายก็โตใหญ่เร็วเนาะ เออ อ่ะ เออ บอกนี่ท่านผู้ชมนี่นะ เบิ่งนี่ ลุงป้าน้าอาเพิ่นเบิ่งเฮาเนาะ แซ่บ ใหญ่ขึ้นมาก็กินตำบักหุ่งให้เพิ่นเบิ่งแหน่เด้อ ได้ยินบ่ ค่อยๆ กินเด้ เนี่ย ตีนสิเข้าพาข้าวแล้วนั่น ข้าวสิเหี่ยละ ข้าวสิเหี่ย อ่ะ กินจับดีๆ อย่าไปลูบมัน นี่แน่เบิ่ง FC น่ะ อ่ะ เอาให้เพิ่นกินนำนั่น ให้เพิ่นกินนำ เออ เออ บอกเพิ่น อ่ะ กินนำหนูเด้อ ว่าจั่งซี้ กินข้าวเหนียวนำกันเด้อจ้าเด้อ ว่าจั่งซี้ติล่ะ กินข้าวเหนียวนำน้องเนยเด้อจ้าเด้อ เนาะ เริ่มสิเล่นแล้วบ่บาดนี้ แสดงว่าสิอิ่มแล้วแม่นบ่ เออ เฮ็ดหยังบาดนี้ FC เพิ่นเบิ่งอยู่เด้ล่ะนี่ ว่าเฮ็ดหยัง สิอิ่มบ่ คันอิ่มก็บอกเพิ่นว่าอิ่มแล้ว อย่าเล่น เนาะ เนี่ยเบิ่ง เพิ่นเบิ่งหนูอยู่ บ่แม่น มันสิเหี่ยนี่ มันสิเหี่ย หนูอิ่มแล้วบ่ นี่ หนูอิ่มแล้วติ เฮ็ดแนวนี้ อิ่มแล้วก็พอเนาะ บอกเพิ่นแหน่นี่ บอกเพิ่นว่าหนูอิ่มแล้วนะ เร็ว บอกเพิ่นเร็ว อิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้วนะ แล้วก็หนูทิ้งถ้วยเรียบร้อยใช่ไหม นี่บอกเพิ่นนี่ ธุจ้าก่อน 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 ยังไม่กินน้ำ ธุจ้าก่อน โอ้ บ่ให้ธุจ้า อ๋อ บ่เป็นหยัง เออ บ่ธุจ้าก็ได้เนาะ อ๋อ บ่ธุจ้าก็ได้ อ่ะ โอ้ย อ่ะ อีกหน่อยหนึ่ง กินเข้าไป ยัดเข้าไปละ เออ คนเก่งกินข้าวเนาะ ธุจ้าดูบาดนี้ ธุจ้าก่อน ธุจ้าได้บ่ ธุจ้าเร็ว นี่ธุจ้าเพิ่นนี่ นี่แนมเบิ่ง ธุจ้า ธุจ้าเร็ว ธุจ้าเร็ว กินข้าวแล้วล่ะเร็ว หนูกินข้าวอิ่มแล้วนะคะ บ๊ายบายก็ได้ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายเร็ว ไหนบ๊ายบายดู บ๊ายบายเพิ่นเบิ่งดู